ด่วน หนังคนละม้วนเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งอาเซียนต้องตะลึงกับความคะนอง และร้อนแรงของแนวรุกทีมชาติไทย ที่กลับมาโชว์ฟอร์มระดับโลกอีกครั้งในเกมล่าสุดที่กลายเป็นไวรัลทั่วโซเชียลเสียงเชียร์กระหึ่มสนามความตื่นเต้นของแฟนบอลไทยระเบิดออกมาทันทีเมื่อเสกสรร ศรีใส ดาวยิงจอมพลังของไทยกดลูกยิงสุดมหัศจรรย์จากนอกกรอบเขตโทษบอลพุ่งทะลุแนวรับคู่แข่งเข้าเสียบสามเหลี่ยมอย่างงดงามเป็นประตูที่ทำให้ทั้งสนามต้องลุกขึ้นปรบมือและผู้บรรยายถึงกับตะโกนสุดเสียงระเบิดตาข่ายแล้วเสกสรรทำได้ แต่เรื่องราวกลับไม่ได้จบแค่นั้นเพราะมีเสียงวิพากษ์จากฝั่งคู่แข่งที่อ้างว่าประตูดังกล่าวเป็นลูกล้ำหน้าทว่าภาพช้าและ VAR กลับยืนยันชัดเจนว่าทุกจังหวะถูกต้องตามกติกาไม่มีอะไรผิดพลาดหนังคนละม้วนของจริง เพราะในตอนแรกสื่อจากประเทศเพื่อนบ้านพยายามเผยแพร่ภาพตัดต่อบางส่วนเพื่อกล่าวหาว่าไทยได้ประโยชน์จากผู้ตัดสินแต่ความจริงกลับตรงกันข้ามทุกอย่างเกิดขึ้นจากความเฉียบคมของแนวรุกไทยและความเร็วในการเข้าทำที่แม่นยำในเกมนี้ทีมชาติไทยเปิดเกมรุกตั้งแต่นาทีแรกกองกลางคุมเกมแน่นการเชื่อมบอลของธีรศิลป์และปฐมพลเป็นจุดเด่นที่ทำให้แนวรับของคู่แข่งสับสนตลอดทั้งครึ่งแรกนาทีที่ 23 เสกสรรได้บอลจากจังหวะทะลุช่องของสารัชเขาแต่งหนึ่งจังหวะแล้วซัดเต็มข้อ บอลพุ่งแรงเหมือนจรวดเสียงดังสนั่นทั้งสนามแฟนบอลถึงกับขนลุกซู่ในทันทีจังหวะนั้นไม่เพียงแค่เป็นประตูขึ้นนำแต่ยังเป็นสัญญาณของการกลับมาของความมั่นใจในแนวรุกไทย บรรยากาศในสนามร้อนระอุเสียงกลองเชียร์จากแฟนบอลไทยดังไม่หยุดทุกคนรู้ดีว่านี่คือเกมสำคัญที่ต้องชนะให้ได้เพื่อเรียกศรัทธาคืนมาหลังจากก่อนหน้านี้ทีมไทยโดนวิจารณ์อย่างหนักว่าเล่นเชิงรับเกินไปเกมนี้จึงเป็นการตอบกลับอย่างสวยงามด้วยแทคติกที่กล้าบุก กล้าเสี่ยงและเต็มไปด้วยพลังของนักเตะรุ่นใหม่ที่ไม่กลัวการปะทะ ในครึ่งหลังทีมไทยยังคงคุมเกมได้อย่างต่อเนื่องและมีโอกาสบุกประตูเพิ่มหลายครั้งเสกสรร โชว์ทักษะการเลี้ยงหลบแนวรับสองคนก่อนจ่ายต่อให้สุภโชคซัดเต็มข้อแต่บอลชนคานกระเด้งออกมาเสียงอูวอดังขึ้นทั่วสนามแต่เพียงไม่นาน เสกสรรก็กลับมาสร้างเวทมนต์อีกครั้งเขาได้บอลหน้ากรอบเขตโทษด้านซ้ายก่อนลากตัดเข้าในแล้วปั่นโค้งด้วยขวาบอลโค้งเหมือนมีแรงดึงดูดเข้าสามเหลี่ยมอีกครั้งผู้รักษาประตูคู่แข่งได้แต่มองตาปริบๆประตูที่2ของเขาทำให้แฟนบอลทั้งอาเซียนต้องพูดถึง สื่อหลายสำนักถึงกับพาดหัวว่าเสกสรรจุดประกายไฟแห่งอาเซียน เพราะลูกยิงของเขาไม่ใช่แค่สวยงามแต่เต็มไปด้วยพลังใจความมั่นใจและสัญลักษณ์ของการไม่ยอมแพ้ความมุ่งมั่นของแนวรุกไทยสะท้อนให้เห็นถึงการเตรียมทีมที่ดีความเข้าใจในเกม และความเป็นหนึ่งเดียวของนักเตะทุกคนในสนาม หลังจบเกมผู้จัดการทีมไทยให้สัมภาษณ์ว่านี่คือฟุตบอลของคนไทยเราไม่เคยกลัวใครเราเล่นด้วยหัวใจและทุกคนในทีมคือครอบครัวเดียวกัน คำพูดนี้กลายเป็นวลีที่แฟนบอลแชร์กันทั่วโซเชียลขณะที่เสกสรรเองก็กล่าวอย่างถ่อมตัวว่าผมไม่ได้ยิงด้วยโชค ผมซ้อมแบบนี้ทุกวันและวันนี้แค่บอลเข้าประตูตามที่ฝันไว้ ในอีกมุมหนึ่งสื่อประเทศเพื่อนบ้านกลับรายงานอีกแบบพยายามสร้างกระแสว่าไทยเล่นแรงเกินไปมีเจตนาเข้าบอลหนักแต่ภาพจากกล้องหลักของ AFC กลับเผยให้เห็นว่าทุกจังหวะเป็นการเล่นบอลเต็มๆไม่มีการทำฟาวล์รุนแรงใดๆเกิดขึ้นเรื่องนี้จึงกลายเป็น หนังคนละม้วน ของจริงเพราะข้อเท็จจริงกับสิ่งที่บางสำนักเสนอข่าวนั้นต่างกันสิ้นเชิง ขณะเดียวกันในโลกออนไลน์แฟนบอลต่างประเทศโดยเฉพาะจากอินโดนีเซียและเวียดนามต่างออกมาชื่นชมฝีเท้าของเสกสรรและแนวรุกไทยที่เล่นได้อย่างมีระดับหลายคนยกให้เขาเป็นโซนฮึงมินแห่งอาเซียนเพราะลูกยิงและการเคลื่อนไหวคล้ายคลึงกับซูเปอร์สตาร์เกาหลีใต้ ขณะที่แฟนบอลไทยก็เริ่มติดแฮชแท็กเสกสรรระเบิดคะนองจนขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในทวิตเตอร์ บรรดานักวิเคราะห์ฟุตบอลยังพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทีมไทย กลับมาอยู่ในจุดที่ควรจะเป็นการผสมผสานระหว่างประสบการณ์ของรุ่นพี่และพลังของนักเตะรุ่นใหม่ ทำให้เกมรุกของไทยมีมิติและความหลากหลายมากขึ้น โดยเฉพาะการเข้าทำที่รวดเร็วและแม่นยำไม่ต่างจากทีมระดับเอเชียตะวันออกแม้จะมีดราม่า หลังเกมแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนยอมรับคือไทยสมควรชนะในเกมนี้อย่างแท้จริงไม่มีโชคไม่มีดวงมีแต่ฝีมือและความทุ่มเทเต็มร้อยนาทีสุดท้ายของเกมเสียงนกหวีดดังขึ้นพร้อมรอยยิ้มของนักเตะไทยที่โอบกอดกันกลางสนาม ภาพนั้นกลายเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะที่ไม่ได้เกิดจากโชคช่วยแต่จากการทำงานหนักและหัวใจนักสู้ หลังเกมนี้สหพันธ์ฟุตบอลอาเซียนถึงกับโพสต์ชื่นชมแนวรุกไทยว่า ทีมไทยแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงของฟุตบอลอาเซียนการบุกแบบต่อเนื่องความกล้าและความแม่นยำในจังหวะสำคัญนี่คือทีมที่พร้อมจะก้าวขึ้นไปท้าทายระดับเอเชีย เสียงเฮของแฟนบอลไทยยังดังก้องไปทั่วประเทศทั้งในร้านกาแฟร้านอาหารและบนถนนทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่แหละไทยแลนด์เด็กๆหลายคนเริ่มหันมาฝึกฟุตบอลกันมากขึ้นแรงบันดาลใจจากลูกยิงของเสกสรรได้จุดไฟในใจคนทั้งชาติ สุดท้ายแล้วเกมนี้ไม่ได้เป็นแค่ชัยชนะในสนามฟุตบอลแต่เป็นชัยชนะของความเชื่อความสามัคคีและจิตวิญญาณของนักสู้ไทยที่แม้จะถูกมองข้ามหรือถูกกล่าวหาผิดๆแต่ก็พิสูจน์ด้วยผลงานจริงให้เห็นว่าของจริงไม่ต้องอธิบายเยอะและในค่ำคืนนั้น เสียงประกาศจากลำโพงสนามยังดังก้องว่าทีมชาติไทยชนะก่อนเสียงปรบมือจะดังขึ้นทั่วสนาม หนังคนละม้วนที่หลายคนพูดถึงวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องของข่าวปลอม หรือการบิดเบือนเท่านั้นแต่คือการพลิกความคาดหวังกลับมาสู่ความจริงอันสวยงามของฟุตบอลไทยที่เปล่งประกายอีกครั้งบนเวทีอาเซียนและทุกคนต่างรู้ดีว่า นี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งความรุ่งเรืองของฟุตบอลไทย ที่ไม่ใช่แค่ตีนระเบิดคะนองแต่คือพลังแห่งหัวใจคนไทยทั้งชาติ